จริงๆทั้งไฮโดรโปนิกกับปลูกในดินเนี่ยเมื่อไหร่ถ้าคุณใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเป็นออร์แกนิกไม่ได้หรอก
ป้าคะทำไมผักไฮโดรโปนิกขอออแกนิคไม่ได้
อืม อืม
ในขณะที่ผักที่ปลูกดินเนี่ยถึงขอออแกนิคได้ อันนี้เป็นคำถามจากคุณส้มตุ๋ยนะคะ
โอเคโอเคการที่จะเขาเรียก certify ว่าแปลงนี้เป็นออร์แกนิกหรือไม่เป็นออร์แกนิกมันก็มีหลายหน่วยงาน <laughs> ซึ่งแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กันเลยของออร์แกนิกเมืองไทยก็อย่างหนึ่งนะ แล้วของเมืองไทยมันก็มีอีกหลายบริษัท คุณไปอเมริกามันก็มี <laughs> มีหน่วยงานซึ่ง certify เรื่องออร์แกนิกก็อีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งมันมันจะไม่สอดคล้องกันเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าผักผลไม้ที่เป็นออร์แกนิกสำหรับเราว่าเป็นออร์แกนิกแล้วพอไปเจออีกประเทศหนึ่งเขาตั้งอะไรหลายๆอย่างซึ่งไม่สอดคล้องกับเราเราก็ไปส่งไม่ได้จริงๆทั้งไฮโดรโปนิกกับปลูกในดินเนี่ยเมื่อไหร่ถ้าคุณใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเป็นออร์แกนิกไม่ได้หรอกแล้วเชื่อไหมคุณปลูกในดินเนี่ยออร์แกนิกจริงๆเนี่ยนะถ้าคุณใช้รถแทรกเตอร์หรืออะไรไปเหยียบย่ำอ่ะเพื่อทำแปลงขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็หมดสิทธิ์ที่จะเป็นออร์แกนิกแล้วมันเป็นอย่างนั้นญี่ปุ่นทำออร์แกนิกมาเจ็ดสิบปีแล้วเอาพุทส่งออกนอกประเทศได้ไหมนิดเดียวเองไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอเมริกาก็เหมือนกันเพราะจริงๆแล้วอย่างที่ผมว่าเนี่ยคนที่ตั้งออร์แกนิกมาเนี่ยคือเขาตั้งสูงมากประเทศลาวอ่ะ coffee มันกาแฟของประเทศลาวอ่ะเป็นออร์แกนิกขณะเดียวกันกาแฟของบ้านเราอ่ะไม่ใช่เป็นออร์แกนิกเพราะอะไรคุณไปดูไหมว่ากาแฟของลาวเนี่ยเขาเกิดตามธรรมชาติในป่าในเขาไม่มีแทรกเตอร์ไปเหยียบย่ำไม่มีการใช้ปุ๋ยไม่มีการฉีดยาเก็บได้เท่าไหร่เท่านั้นแต่บ้านเราปลูกกาแฟเห็นไหมทั้งเชียงรงเชียงรายแล้วแต่เนี่ยเพียบเลยทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งทำแปลงเพราะฉะนั้นออร์แกนิกของลาวอ่ะกาแฟมีชื่อเสียงมากที่สุดมันก็เลยเป็นที่มาของหลายๆประเทศไปปลูกแบบทำแปลงขึ้นมาอะไรขึ้นมาเพื่อจะได้อาอิงของลาวว่าเป็นออร์แกนิกฉันก็เป็นออร์แกนิกด้วยแต่จริงๆแล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันจะต้องเป็น จี เอ พี เป็น แก๊ป อะถ้าเป็น แก๊ป อะถูกต้องถ้าเป็น แก๊ป เนี่ยไฮโดรโปนิกก็เป็นได้นะปลูกในดินก็เป็นได้อันนี้อาจจะเป็น แก๊ป แก๊ป มันก็น้องๆออร์แกนิก
อืม
คุณเหยียบย่ำทำแปลงก็ได้แต่ออร์แกนิกจริงๆไม่ได้เลยนะ
ค่อนข้าง strict มากกว่า
เอ่อเอ็น พี เค คุณก็ไม่ได้แล้วอะนั้นไม่ได้ไฮโดรโปนิก
อืม
เอ็น พี เค นั้นก็มี เอ็น พี เค อยู่แล้วคุณปลูกดินก็มี เอ็น พี เค อยู่แล้วแต่ของลาวใช่ไหมอยู่ในในในไหนอยู่ในป่าเขาเป็นอินทรีย์
ในป่า อืม
แต่แค่เดียวกันถ้าคุณอันนั้นเราทำออร์แกนิกโดยใช้ซื้อปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ได้ไหมปุ๋ยอินทรีย์คุณมาจากไหนเห็นปะมาจากขี้วัวไหม <laughs> มาจากอะไรอ่ะมาจากสารเคมีอย่างอื่นไม่มีอะไรอะไรไหมไม่มีทางที่จะเป็นออร์แกนิกได้เลย
อืม โอเคเคลียร์ประเด็นนี้ค่ะ
นะ โอเคครับ